สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องของป๊อบปี้พรทิพย์คือเก่านะคะผู้ใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊อบปี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้เฮ็ดคลิป cover เพลงต่อๆไปมื้อนี้ป๊อบปี้ก็มาพบกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคน
ครับ
มื้อนี้เราสองคนกับสิมาล่ำสู่ฟังเนาะค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลากะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ครับ
ละบ่าวห้างไม้สายทน ใจบ่สน ดอกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้พอรูปหล่อ ตากี้อยู่ใสนอ ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าวแวง ละผมลิขิตมากันแกง พอแต้มแต่งดวงสาตา ให้น้องมาพานพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว ละแนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย หากบ่มีวันถอย หนักทวีเติมหน้า คือคนบ้าบ่สร้างเมา ละได้หูจากน้อหากเจ้า ข้าวเดือนสี่มีกันหลอน กลับมานอนคันฝันหวาน วาดวิมานดอกเมืองแก้ว ละเครียดหลายเด เครียดให้แล้ว สร้างบ่มาบินพาย คันกายมา สูดแม่ไก่ ละแต่กี้อยู่ทางใด ข้าวเป็นบ่าวจอยจอยข้าวเป็นบ่าวจอยจอยบ่ทันใดดอกคู่คอง ละแม่นยังเด มาปิดตามอมนองบ่พันพอประสบตา จนอายมีพันยาจังค่อยมา ดอกผ่านพอ ละหูเต็มอก ว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้วบ่รังเกียจสัมพันธ์ใจ เป็นแฟนไผก็ตามนามันดนตาคันดนใจ มอมพนางพอแห้งแล้ว
นี่นะครับพี่น้องเป็นการสาธิตนะครับเป็นการสาธิตเป่าแคนใส่หมอลำสารคามนะครับบ่เป็นอย่างครับหลายคนฟังกับสิเบิ่งออกอยู่ครับหาคนก็สิว่าหมอลำหลงก่อนนะครับบ่เป็นอย่างอันนี้คือสาธิตนะครับหลงก่อนกับบ่เป็นอย่างนะครับก็ นี่คือการสาธิตเป็นเป่าแคนใส่ลำเรื่องต่อก่อนทำนองสารคามนะครับหรือว่าลำลองทำนองสารคามนะครับ กะผู้ใดกำลังเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยว